สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาระบบโทรศัพท์ขนาดเล็กนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำระบบโทรศัพท์แบบไร้สาย Siemens Gigaset นะครับซึ่งก็จะรองรับให้คุณ 1 หมายเลขสายนอกและ 4 หมายเลขภายในนะครับ ซึ่งระบบโทรศัพท์ชุดนี้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องมีระบบตู้สาขานะครับไม่ต้องเดินสายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงคุณนำระบบโทรศัพท์ชุดนี้นะครับไปตั้งไว้ตามจุดที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้าโทรออกหรือว่าโทรหากันภายในนะครับคุณก็สามารถใช้งานระบบโทรศัพท์ชุดนี้ได้แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งของระบบโทรศัพท์ชุดนี้นะครับคุณสามารถดูแลระบบได้ด้วยตนเองนะครับโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปเสียค่าใช้จ่ายค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ จุดเด่นของระบบโทรศัพท์ชุดนี้นะครับระบบสามารถประชุมสายได้ถึง 3 สายด้วยกันนะครับมีฟังก์ชันของ phone book นะครับโชว์หมายเลขผู้โทรเข้าเบอร์ที่โทรออกและสายที่ไม่ได้รับได้นะครับ และแบตเตอรี่ที่ใช้สำหรับโทรศัพท์ชุดนี้นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่รีชาร์จขนาด 3A นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้สำหรับโทรศัพท์ชุดนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้โดยทั่วไปนะครับและระบบชุดนี้นะครับยังสามารถสนทนาได้ต่อเนื่องถึง 5 ชั่วโมงนะครับระยะที่จะโทรหากันนะครับคุณสามารถโทรหากันได้ในที่โล่งถึง 300 เมตรนะครับและในอาคาร 100 เมตรนะครับ เห็นไหมครับทุกๆความเคลื่อนไหวทางธุรกิจเป็นเรื่องง่ายนะครับ สำหรับโทรศัพท์ชุดนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยหัวเครื่องที่เป็นตัวเบสนะครับและก็ตัวลูกอีก 4 ตัวนะครับวิธีการใช้งานก็จะคล้ายกันกับโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งเลยนะครับก็จะมีปุ่มต่างๆให้ใช้งานนะครับปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มของการรับสายนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มของการปฏิเสธสายนะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม speakerphone นะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มการแจ้งเตือนสายที่ไม่ได้รับนะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มของการโอนสายนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นปุ่มของการเซตเมนูฟังก์ชันต่างๆนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานของโทรศัพท์ชุดนี้นะครับ ในกรณีที่มีสายโทรเข้ามานะครับคุณสามารถเลือกรับสายจากเครื่องไหนก็ได้นะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับก็จะโชว์เป็นหมายเลขผู้โทรเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกรับสายจากเครื่องนี้เลยนะครับ หรือต่อมานะครับถ้าในกรณีที่คุณจะโอนสายนะครับให้คุณมากดที่ปุ่ม INT นะครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลขเครื่องที่คุณต้องการจะโอนไปนะครับอย่างเช่นถ้าผมจะโอนไปที่เครื่องหมายเลข3นะครับ มากดที่ปุ่ม INT นะครับ แล้วก็ตามด้วยหมายเลข3นะครับ ผมจะเลือกรับสายจากเครื่องที่3นะครับ หรือว่าถ้าในกรณีที่ผมจะประชุมสายนะครับให้กลับมาดูที่เครื่องที่2ที่โอนไปเครื่องที่3นะครับให้คุณกดที่ปุ่ม INT ค้างไว้นะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับหน้าจอก็จะขึ้นคำว่า Conference นะครับ แล้วตามมาดูที่เครื่องที่3นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นคำว่า Conference เหมือนกันนะครับ เท่านี้นะครับคุณก็สามารถประชุมสายได้กับ1สายนอกและ2หมายเลขภายในนะครับเห็นไหมครับวิธีการใช้งานง่ายๆกับระบบโทรศัพท์ Siemens Gigaset นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ISAC ซีคอนบางแคนะครับ 024582499 หรือ 08 8941 2499 สวัสดีครับ